สวัสดีครับ ผมจุ้ยนะครับเป็นผู้จัดการร้าน Chabuton ราเมน เป็นสุดยอดร้านราเมงต้นตำรับจากญี่ปุ่น Original Taste from Japan ครับ การันตีความอร่อยด้วยรางวัลทีวีแชมเปี้ยน บินตรงจากประเทศญี่ปุ่นมาเปิดที่ไทยมากกว่า 11 ปีแล้วครับ สำหรับเมนูแนะนำจาก Chabuton ราเมน เมนูที่ 1 ทงคตสึราเมน ที่สุดของความอร่อยกับเมนู recommend การันตีด้วยยอดขายกว่า 2 ล้านชาม น้ำซุปกระดูกหมูเข้มข้นที่เคี่ยวนานกว่า 16 ชั่วโมง เมนูที่ 2 โชยุราเมน การันตีความอร่อยด้วยรางวัลทีวีแชมเปี้ยน น้ำซุปโชยุรสเข้มข้น ตามต้นตำรับโตเกียวขนาดแท้ ราเมงต้มยำกุ้ง ราเมนสไตล์โตเกียวกับความแซ่บจัดจ้านแบบไทยๆ พร้อมกุ้งลายเสือตัวโตเนื้อแน่น ซารุราเมน ราเมนเส้นแบนเสิร์ฟแบบเย็น คู่กับน้ำซุปโชยุร้อน มีความแตกต่างที่ลงตัวด้วยมิรินที่ให้ความสดชื่น นอกจากนี้ยังมีเมนูดับเบิลชาชูด้งข้าวหน้าหมูชาชูย่างคลุกเคล้าซอสต้นตำรับจากสุดยอดเชฟ จนได้รสชาติความอร่อยอย่างลงตัว เกี๊ยวซ่า สูตรเฉพาะ Chabuton ไส้อัดแน่นอร่อยเต็มคำ เมนูของทานเล่นยอดนิยมคู่กับราเมงมื้อโปรด ไก่ทอดทัตสึทาเกะ สะโพกไก่หมักซอสทัตสึทะชุบแป้งและทอดจนฟูกรอบสีเหลือง กรอบนอกนุ่มใน หนวดปลาหมึกทอดกรอบสไตล์ญี่ปุ่น เสิร์ฟคู่มายองเนสและเลมอน กุ้งทอดกรอบสไตล์ญี่ปุ่น ทานคู่กับเกลือพริกไทย และเพิ่มความเปรี้ยวด้วยเลมอนสดให้รสชาติที่เข้ากัน สูตรลับความอร่อยของร้าน Chabuton ราเมน น้ำซุปต้นตำรับนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น รสชาติเข้มข้น หมูชาชูเคี่ยวจนเปื่อยในน้ำซุปรสเด็ดนานกว่า 5 ชั่วโมง สไตล์หมูชาชูสูตร Chabuton ดั้งเดิม เส้นราเมง Chabuton ทำจากข้าวสาลีสายพันธุ์ดี นวดด้วยเทคนิคเฉพาะตามต้นตำรับชาบูย่า มี 2 แบบให้เลือก เส้นกลมเหมาะกับน้ำซุปทงคตสึ เส้นแบนเหมาะกับน้ำซุปโชยุ ลูกค้าที่ต้องการสั่งเดลิเวอรี่ของร้าน Chabuton ราเมนครับ สามารถกดสั่งผ่าน LINE MAN ได้ครับ